สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเด้อ มาเด้อ วันนี้วันพุธเนาะค่ะ วันพุธที่ 13 พฤศจิกา พ.ศ. 67 พ.ศ. 24 ต้มเส้นจ้า ต้มเส้นร้อนๆ เนาะ อากาศเย็นๆ เนาะค่ะ ซดน้ำร้อนๆ ห่วยๆ เลยจ้ะนี่ เห็นบ่เนาะบัดนี้ กล้องบ่โฟกัสเด้อล่ะ เห็นบ่ เห็นแล้วเนาะ ตาดีๆ ใส่แว่นดู <laughs> มาเด้อค่ะ เปรี้ยว ใส่มะนาวอีกหน่อย ใส่สาหร่ายลงไปด้วย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ อากาศเย็น แล้วก็ไม่ได้ทำให้เพื่อนๆ ดู แต่ว่าก็เข้าไปดูเพื่อนๆ อยู่ แต่ว่าคลิปก็ไม่ได้คอมเมนต์เนาะ ไม่มีต้นหอม ไม่มีผักอะไรเลย <laughs> เกลี้ยงเนาะค่ะ กินผักดีๆ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิป อันนี้ก็สาหร่ายแห้งเนาะค่ะ เอาไปทำซูชิแหละค่ะ แต่เราเอามาดัดแปลง เอาใส่มาต้มให้มันสุก มันก็อร่อยกินได้คือเก่าจ้ะ ง่ายๆ ต้มเส้นน้ำพริกเผาหมูยอนะคะ ไก่ยอหมูยอก็ว่าไป ร้อนๆ ห่วยๆ เลย ใส่กระเทียมเจียวลงไปนำ อากาศเย็น รักษาสุขภาพด้วยเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ ทางเมืองไทยก็จะเริ่มหนาวแล้วมั้ง พฤศจิกาธันวานี่เนาะค่ะเพื่อนๆ ลอยกระทงเนาะค่ะ ถามน้องสาวว่าลอยกระทงวันไหนบ้านเรา บอกวันที่ 15 นี่ละจ้ะป้า วันศุกร์ว่าซั่น ลอยอยู่ก็ห้วยก็คลองบ้านเราแหละ อากาศมันเย็นด้า แล้วก็ไกลด้า แล้วก็คนขับรถก็บ่มีด้าเนาะค่ะ ไปไทยปีนี้บ่ได้ไปเขาใหญ่ซ้ำ คนขับรถพาไป ไปสวรรค์แล้ว <laughs> กลับสวรรค์แล้ว ก็เลยไม่ได้ไปไหนเนาะค่ะ ตอนแรกว่าจะไปเที่ยวเขาเขียว สระบุรี ก็มีอยู่ละจ้ะคนขับรถได้แต่ว่า บ่เป็นหูเป็นตาจ้ะ คนเองถ้าที่ทำมาหากินตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินต้องเลิกน้ำจันก่อนเนาะค่ะ ถ้าไม่เลิกน้ำจันขับรถก็แย่นะ โอ้ยขาดผักเด้เพื่อนๆเลยถ้ามีผักต้นหอมก็บ่ได้ซื้อมาจ้ะ ซื้อมาแล้วก็เน่า เสีย กินบ่ทันก็เลยไม่อยากซื้ออะไรมา มาเด้อแซ่บๆน้ำหายละ <coughs> น้ำตั้งหลาย เส้นมันดูดหมด เส้นมันหูบหมด บางช่องก็เข้าไปดูแต่ว่าบางทีก็บ่ได้กดเนาะค่ะบ่ได้กดเบิ่ง บ่ได้คอมเมนต์โอ้ว่าผิด บ่ได้ดูเบิ่งบัดนี้ เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่สักหน่อย โซ ไปใส่น้ำมาแล้วเพื่อนๆน้ำมันแห้ง แซ่บ ต้มเส้น พริกเผาเนาะค่ะแซ่บๆมาเด้อมาเด้อ ต้มเส้นน้ำพริกเผาหมูยอจ้ากุ้งไก่ยอแล้วก็บ่แม่นหมู ฮ้อน มาคลิปสั้นๆเองนะคะ มาทักทายเพื่อน ไม่รู้จะไปคุยกับใคร หมาแมวก็บ่มี ออกไปสวน หน้าบ้านหลังบ้านก็ไปยืนคุยกับนกเนาะเวลาให้อาหารนกก็ไปยืนคุยกับนกนกก็กินไปยืนฟังไป จะเขาเข้าใจเราไหม คงจะเข้าใจแหละ ถ้านั้นเวลาเราพูดเสร็จมันไม่ปี๊บไม่ปี๊บกับเราหรอก <laughs> ใครเป็นคือฉันบ้าง บ่มีหมู่คุยก็คุยกับนกนี่แหละในสวนนี่แหละ เราคุยไปเขาก็ปี๊บปี๊บไป ปากก็กินอาหารเม็ดที่เราให้ไป <laughs> ตลกดี มันคงจะเข้าใจภาษาคนแหละ แต่มันพูดไม่ได้แค่นั้น แต่คนน่ะไม่ฟังภาษาเขาไม่รู้ แซ่บเป็นปานใด <coughs> ถ้าได้ใส่ผักลงไป โอ้ สุดยอด แต่เท่านี้ก็อร่อยคือกันแล้วจ้ะ อุ๊ย โอเคค่ะ ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะคะเด้อ เดี๋ยวจะคำสองคำ แซ่บ อากาศเย็นๆ สดร้อนๆ เนาะค่ะ ต้มเส้นหมูยอ น้ำพริกเผาแซ่บๆ เนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ สาวไทยก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณ FC เก่าใหม่เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเด้อ เป็นไรหรอก ขอบคุณทุกคอมเมนต์ บ๊ายบาย ไปละค่ะ ลองไปทำกินดูนะ อากาศหนาวๆ นี่ แซ่บมีแรงจ้ะ